สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำเมนูอะไรกันคะ
วันนี้เราจะทำเมนูพิซซ่าจิ๋ว
ทำยังไงล่ะคะ
นี่ค่ะผมกำลังทำอยู่นะคะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมแซนด์วิชก่อนนะคะ เราก็นำอะไรที่เป็นวงกลมมาทำให้เป็นวง แล้วก็กดลงไปแล้วก็ถูๆอย่างนี้เลยนะคะ คืออันดับต่อไปเราจะเทซอสมะเขือเทศเอาช้อนเล็กๆอย่างนี้นะคะมาเกลี่ยให้ทั่วนะคะ ดูนะคะ เออ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว นี่คือวิธีการทำ พิซซ่าโดยไม่ต้องเสียเงินนะคะ ต่อกันที่ขั้นตอน นะคะ เราต้อง ในสูตรแล้ว เราต้อง ทำอย่างที่ผมทำเลยนะคะ และคราวนี้ถึงการใส่หน้าแล้วนะคะเราจะหั่นปูอัด เป็นชิ้นบางๆเล็กๆอย่างนี้ และหั่นไส้กรอกเป็นชิ้นบางๆอย่างนี้ ขั้นตอนจัดแต่งหน้าพิซซ่ากันเลยนะคะ นี่ครับ สวัสดีครับ จากตอนที่เราใส่ หน้าเสร็จแล้วเราก็จะวางชีสกันนะคะ ตามตามใจชอบเลยนะคะ โอเคครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็จะเอาพิซซ่าของเราใส่หม้อทอด นะคะ นี่ครับ ได้กี่อันก็ใส่เท่านั้นเลยนะคะ อุ้ย อ่า
ปิ้ง โหน่าทานมากๆเลย
นี่คือพิซซ่าของเราค่ะเสร็จแล้วนะคะ